นักช็อปน่าจะยิ้ม
เออยิ้มไหมยิ้มยังไง
คุณ แม่ชอบช้อปออนไลน์ไหม
แม่ก็ไม่ค่อยชอบอ่ะแม่บอกตรงๆแม่ยังล้าสมัยอยู่แม่ก็ไม่ค่อยชอบ
เอาจริงๆเป็นไงไม่ตรงปก
เพราะเคยซื้อมาแล้วมัน ไม่ตรงปก
เนี่ยเห็นไหมเข็ดเลยทำให้ผู้ประกอบการหลายๆคนอ้าวตายแล้วไม่ใช่ร้านเราซะหน่อยแต่ว่ามันในวงการเดียวกันอย่างเงี้ยทำเน่า
คือเข็ดเลยเออไม่ซื้อเลย เออ อืม
ร้านเขาก็เดือดร้อนเราเองก็ขยาดกับการซื้อของออนไลน์
เออ อืม
ได้ของมาไม่ตรงปกนะคะเอาว่าเรื่องนี้เนี่ยหลายหน่วยงานพยายามจะแก้ไขแล้วก็ล่าสุดนะคะทางด้านของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะคุณจิราพรสินธุไพร
ค่ะ
มีการเขาเรียกว่ามีการออกมาตรการคุ้มครองนักช้อปออนไลน์ออกมาแล้วนะคะ
อืม
โดยทางสคบค่ะมาตรการที่ว่าเนี่ยนะคะสามารถที่จะเช็คของได้ก่อนที่เราจะจ่ายเงินรวมไปถึงยังสามารถขอคืนได้ไม่ต้องมานั่งปวดใจเสียดายตังค์นะคะ
อืม ใช่ไหมเออ
ซึ่งวันนี้ค่ะทางด้านของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะว่าเนื่องจากว่าประชาชนเนี่ยเยอะเลยเขาก็สะท้อนความเดือดร้อนขึ้นมาว่าโอ๊ยทำไมซื้อของออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันสีต่างๆหรือแม้กระทั่งร้านต่างๆที่ซื้อกันทางออนไลน์เนี่ยเจอปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคเนี่ยไม่ได้สั่งซื้อสินค้าแต่อยู่ๆอ้าวสินค้ามาจากไหนก็ไม่รู้บอกว่าเก็บปลายทางมาเอาเงินเราไปเฉยนะคะ
อืม อืมเปิดดูก่อนก็ไม่ได้นะ
หรือ ไม่ได้
ไม่ได้อีกอืม
นะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยยังมีกรณีที่ผู้บริโภคเนี่ยสั่งซื้อสินค้าแล้วเกิดปัญหาว่ารูปแบบต่างๆมันไม่ตรงปกอ่ะซื้อมาสั่งอย่างได้อีกอย่างแต่พอจะติดต่อร้านผู้ขายบอกถึงปัญหาหรือว่าจะเปลี่ยนเอ้ามันกลับว่าเอาร้านหายไปเฉยติดต่อก็ไม่ได้นะคะแล้วก็ยังมีกรณีที่ผู้บริโภคเนี่ยเลือกที่จะชำระเงินค่าสินค้าโดยการเก็บเงินปลายทางแต่พอเกิดปัญหา สุดท้ายไม่ได้เงินคืนซะอย่างนั้นเนื่องจากผู้ให้บริการขนส่งเนี่ยเขาให้เหตุผลว่าจ่ายเงินให้กับผู้ขายสินค้าไปแล้วทำให้ผู้บริโภคก็ได้รับความเสียหายไปอีกสรุปมีแต่เสียกับเสียนะคะล่าสุดก็เพื่อที่จะแก้ปัญหาดังกล่าวเนี่ยนะคะทางคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาภายใต้สคบมีมติเห็นชอบนะคะร่างประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่องให้ธุรกิจการให้บริการขนส่งสินค้าโดยเรียกเก็บเงินปลายทางเป็นธุรกิจที่ควบคุมรายการในหลักฐานการเงิน
อืม
ซึ่งจะลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ
อืม
ซึ่งกฎหมายฉบับนี้เนี่ยออกมามันจะแก้ปัญหาให้กับเหล่าบรรดานักช้อปออนไลน์
อืม
โดยการใช้มาตรการส่งดีหรือว่า Dee-Delivery นะคะให้ผู้ประกอบธุรกิจให้บริการขนส่งสินค้าจะต้องระบุรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ส่งสินค้าและผู้ประกอบธุรกิจชื่อสกุลผู้รับเงินพร้อมหมายเลขติดตามพัสดุพร้อมกำหนดให้ผู้ให้บริการขนส่งสินค้าถือเงินค่าสินค้าเป็นระยะเวลา
ค่ะ อืม เออ
5 วันก่อนที่จะส่งเงินให้กับผู้ขายเพื่อให้
อืม อืม
ผู้ที่ซื้อเนี่ยนะคะเราเนี่ยแหละมีโอกาสที่จะแจ้งเหตุหากจะต้องมีการขอคืนสินค้าและขอเงินคืน นอกจากนี้ยังให้สิทธิผู้บริโภคค่ะสามารถเปิดดูสินค้าก่อนชำระเงินก็ได้ด้วยนะคะ โดยหากพบว่ามีปัญหาตามที่กล่าวมาผู้บริโภคเนี่ยสามารถปฏิเสธการชำระเงิน แล้วก็ปฏิเสธการรับสินค้าได้เลย
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะ คุณทุเรียนดีก็ถามว่าฝนตกกี่โมงอันนี้ยังไม่ทราบ <laughs> เย็นๆคงมาแน่นอนค่ะ
ค่ะ